เอาเลย
ตัดเลยไหมครับ
เอาเลยเอาเลย
โอเค
โอ้ยเขาแบบเป็นกล่องมาด้วยนะพี่ก้อง
สวัสดีครับคุณลูกค้า รีวิวกางเกงลายสกอตนะครับผ้าสำลีนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันครับผมป้ายนี้เป็นป้ายกระทิงนะครับ อืม นี่นะครับคุณลูกค้าป้ายกระทิงกางเกงลายสกอตนะครับผ้าสำลี กระทิงอ่าเป็นคาร์ตอนก็มีนะเป็นสำลีก็มี
รีบางป่ะ คัตตันปะเก่ง
อุ๊บ
อกรลอคัตตันนะจ๊ะป้ายกระเทง
อ๋อไม่ใช่คาร์ตอนสำลี
เออ เอาอย่างมันก็สำลีแล้วคัตตัน
สกอตสำลีบาง สองพันห้าร้อย วันนี้ป้ายกระทิงค่ะ
เออ
ดูซิว่าฉ่ำเหมือนเดิมไหม
กูยืนพูดว่าคัตตันก็มีอะไรงง
รีวิวน่าจะลูกเดียวที่ยี่สิบได้แล้วมั้ง เยอะมาก สกอตปนลายดูชั้นสกอตเสียก่อน ดูชั้นสกอตเสียก่อน
อ่ะ
สองพันห้าร้อย
มา
บาทลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ ดูดีฉ่ำๆสำลีบางนะ
ผ้าสำลีก็มีนะครับหรือว่าอยากได้ไป
แต่มันรีบางมึงจะพูดถึงนี่ทำไมแต่สำลีบาง
ลูกค้า
หรือว่าอยากได้เป็นคาร์ตอนก็มีนะฮะ
เถียงกันในแชท
ธรรมดาฮะ
กูงงหมดเลยกูงง
เออตีกันเลย
มันตีต้องตีกันในเชนเนี่ยแหละ
สวยมาก ตีกันในไลฟ์
สำลีบานนะฮะลูกค้าสวยมากผมบอกเลยว่าแจ่ม
อ่า
มันเลิศนะ เพราะว่าป้ายนี้คือขายดีเลยแหละลูกค้า ขายดีเลย
ใบกระเทมมาใครตามหาใบกระเทมนะ
นี่โอ้โห ใหม่ๆเลย มันเป็นเช่นใดล่ะครับสู อ่าใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องเลย อะไรกันวู้ นี่เป็นไงโอ้โห
สองพันสองเอ้ยไม่ใช่สองพันห้าร้อยบาทนะคะ สกอตบนลาย
ลงไปแล้วสามร้อย
สองห้านะจ๊ะ
สองพันห้าร้อยบาทนะฮะหนึ่งกระสอบสองพันห้าร้อยบาทสองพัน
ผ้าลายนะลูกค้ามีลายบ้างมีการ์ตูนบ้างอ่ามาเออนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ขายาวนะคะลูกค้าสีสดเนี่ย
เนี่ย
สีสดงดงามลูกค้า
สีสดงดงามจริงๆ
เอาอย่างเขายังได้ดึงอยู่นะมีเอลสมอลด้วย
ยางเขายังดีนะลูกค้ายังเป๊ะปัง
สวยจริง
สวยนะลูกค้าดูก่อน
คาไซส์ปนแบรนด์นะคะลูกค้า
นี่
แบรนด์มีอยู่แล้วนะคะ
มีเชื่อนะ
แต่ยังไม่ได้นั่นแบรนด์ให้ดูนะดูสภาพก่อนแล้วกัน
งานแบบฉ่ำๆ
นี่
ซื้อไปยังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ของเขาใหม่ครับผม ป้ายห้อยก็เยอะนะแต่ไม่โชว์ครับที่เกียร์โชว์แล้วป้ายห้อยเนี่ย
สีแบบคริสต์มาส
นี่เอา
นะลูกค้า
เนี่ยสวยมากเลยใหม่กิ๊บเลยลูกค้า
ใหม่กิฟ ใหม่ไม่ใช่กางเกงแต่ใหม่กิฟจ้ะเนี่ยสีแบบคริสต์มาสมาเลยสกอตสวยมาก
ใหม่กิ๊บใหม่นะ
โอ้ เออเข้าไป สวยๆเท่านั้นเลย
รีวิวให้ดูทุกตัวโชว์บ่อยมากป้ายกระทิงนะคะตัวนี้
ถ้าไม่เอาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
กระทิงชมพู
กระทิงที่คนตามหานะลูกค้า
สวย ป้ายในตำนาน
คนรออยู่นะมาแล้วนะ
นี่
ตำนานตำแหลก
โอ้โหป้ายห้อยเยอะมากคุณลูกค้า
ใครที่รอกระทิงนะมาแล้วลูกค้านี่ใหม่มาก
ผ้าสวยมากกระทิงค่ะ
หมายไม่ว่าป้ายห้อยก็เยอะด้วยนะ
อิสบุมเพิ่ม
ป้ายห้อยปลาห้อยแล้วตอนนี้ลูกค้าเอ้ย
ห้อยทุกอย่างตอนนี้ร้อนมาก
นี่
ไม่เราเรื่องของเรื่องยายตาเขาง่วงนอนนะฮะเขาไม่ได้กินกาแฟ
สองพันห้าร้อยบาทลูกรีวิวส่งฟรีนะคะประมาณสองร้อยตัว
ตาแกก็เลยห้อยนะฮะ
นี่ลูกค้าดู เพราะไม่ได้กินมันก็สั่นเมื่อเช้าจะตายถึง
ดึงดึงขึ้นหน้าไปนิดนึงนะคะไม่ไม่เห็นขาแล้วนะโอเค ลูกค้าดูลายกันนะ ตัวนี้งานผ้าใหม่ค่ะ
เอาเป็นไงถูกใจไหมวัยรุ่นที่
ผ้าใหม่ผ้าสวย ผ้าบางนะคะสำลีบาง
บางมากลูกค้าสำลีบางบางสมชื่อนะทอมมี่
เว้ยนั่นอะไรอ่ะ ป้ายห้อยอ่ะทั้งพวงเลยนะ
เอากวางเรนเดียร์นะฮะดูเอา
มีป้ายเป็นพวงเลยอ่ะ
ไม่ใช่กวางแล้วนี่อู่ช้าๆไอ้กวางนี่หว่า
กวางเรนเดียร์ถูกแล้ว กวางมูส
อ่านี่มีทุกอย่างเลยสวนสัตว์มาเลยนี่สวนสัตว์มาเลย
หมาน่ารัก
โอ้ลายคริสต์มาส
สองพันห้าร้อยบาทคุ้มมาก
นี่
ขายดีมาก ขายได้ทางปรี
ใส่ได้ทุกเทศกาลลูกค้า
ทางปรีทางชลาด
ใส่นอนใส่เที่ยวใส่ได้หมดนะหรือว่าจะใส่อยู่บ้านหรือว่าจะใส่
ใส่นอนใส่เที่ยวได้ ได้ทุกอย่างลูกค้า
ตัวนี้เป็นผ้าสำลีบางนะคะสำลีบาง
เอา
อืม
สวยเนาะ
ผ้าดีลูกค้า
สำลีบานนะฮะแต่ไม่ใช่บานจ๋านะจ๊ะไม่ใช่ว่าใส่แล้วเห็นทะลุหมดนะฮะไม่ใช่นะครับ สำลีบานนะฮะใส่สบายนะครับผม
สวยมา
เออบางแบบไหนไง
ก
ก็คือบางครับบางพอดีพอดีครับแต่ไม่ได้บานจ๋านะ
สำลีบาง
เอา มา มาเข้าให้ โอ้
เนี่ยใหม่มากลูกค้าดู
มาครับใหม่สภาพใหม่ ใหม่ใหม่ก็ดูเอ้าเนี่ยสภาพโอ้โห ยังก็ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
สองพันห้าร้อยบาทค่ะ ลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมใจจะขาดอีกแล้ว
ผมบอกเลยว่าถ้ารุ่นนี้ไม่มีใครเอผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
ไม่เอฟคืองงอ่ะ
สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วคือส่งให้ฟรีด้วยครับ
ลูกค้าชอบตามดูตอนกลางคืน
เออลูกค้าดูย้อนหลังเนาะ
ลูกค้าเพจเราชอบตามดูตอนกลางคืน ลูกค้านอนอยู่ตอนนี้ ก็แปลกนะก็ได้เวลารีวิวตอนนี้ทุกทีแหละ
อืม
โอ้ย
มันเช้าก็รีไม่ได้นะลูกค้า
อีฟุก
เอา
อันนี้อันนี้
นะหน้าร้านเต็มโอ
มาแววนะครับ
้
ป้ายลิขสิทธิ์ปะ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไปก็มาแววเหมือนกัน
อืมป้ายลิขสิทธิ์ลูกค้า
ลิงซูลูกซี่อะไรไม่รู้อะ
พูดไม่ได้นะเดี๋ยวโดน
พูดไปแล้วอะ
ป้ายก็บอกว่ามาเร็วๆมาเร็วๆ
ทำครับ พูดไปแล้วอะเออ
พูดได้เดี๋ยวโดนอีก
เฮ้ย
สวยอ่ะฉ่ำมาก
นี่ตัวนี้ซะก่อนเป็นไงโอ้โหดูเอลซะก่อนไม่รู้จักพูดไว้ก่อนแบบนี้
อะไรอะ แก้วหรือขวด
พูดเลยก่อนไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ขวดหรือแก้ว
ขึ้นหน้าให้หน่อยค่ะโอ้ยอะไรหมาหมาน่ารัก
อวยไปงั้นแหละ
ทิ้งเปล่า
เออใช่พิงค์ป่าวะ
พิงฟอยอ่ะ
แมนเพ
ไม่ใช
ง่
แบล็คพิงอ๋อที่ที่ลิซ่าเขาเต้นกันใช่ปะ
อืม
อืมแยกกันหวานซะแล้วเอาดิ
พูดลิซ่าเดี๋ยวโดนแบนอีก สองพันห้าร้อยบาทสก๊อตบนลายประมาณสองร้อยตัวค่ะโอ้ยตกตัวประมาณสิบสองสิบสามบาท
เอาดิสนีย์มิกกี้เมาส์
โอ้
ใช่ลิขสิทธิ์เยอะเลยอ่ะลูกค้า
เยอะมากลูกค้า
ไปวางทิ้งตัวให้มันรีบเรียบใส่รีแพ็คนะคะ ลูกค้าผูกโบหน่อยช่ำ
เนี่ยอันนี้สวย
สวย ใส่ถุงเหมือนของ
ลาย
เอา
ใหม่เลย
โอ้โหดูดิสี
กางเกงขายาวนะคะ
สีไม่
ลูกค้าเป็นกางเกงขายาวนะ
เฮ้ยเอสมอมีเยอะมากเลยนะ
อืม
นี่
เอวเชือกเอวยางเอวผูกค่ะสองพัน
เอลเชือกเยอะมาก
ห้าร้อยบาทประมาณสองร้อยตัว
กระสอบนี้โคตรดีอ่ะ
บางบางตัวนะเป็นยางแต่มีสม็อกได้ลูกค้า
ผ้าใหม่
โคตรดีอ่ะบอกเลยว่าโคตรดีอ่ะ
รอลูกค้าตื่นกันลูกค้าน่าจะนอนกัน
คุณลูกค้าอย่าช้านะฮะช้าช้าไม่ได้นะรุ่นนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย
ลูกค้า F F ตอนกลางคืนเรื่อยเลย
ว่าของเขาสวยจริง
สองพันห้าร้อยบาทประมาณสองร้อยตัวค่ะสกอตปนลายผ้าใหม่มากตัวนี้ป้ายกระทิงนะคะ
ไม่เหลือหรอกนะคะลูกรีวิวไปแน่ไปแน่
ไปว่าฉี่ใช่ไหม
เออไปแน่
ไปอีกแล้วเหรอ
งานเหลือเหรอไปถึงคืน
ไปว่าฉี่ใช่ไหม
ไปวัดอื่นวัด วัดตรงวัดไซปะ
หกหก
นี่เสือ
หกโมงยังไม่ตื่นกันเลย
เสือชมพู
ร้อนจะไปว่าฉี่
เอ้ยลายนี้น่ารักก้อนเมฆค่ะหวานหวาน
ไม่หวานฮะเค็มแน่นอนผมบอกเลยว่าเค็มเพราะว่าดึงดึงเหยื่อเขาแล้ว
ไม่ออก
ไปซะงั้นกู
เอาเป็นไงใส่เขียวฮะใส่เขียวบอกเลยว่าใส่เขียว
นี่ดาวเต็มท้องฟ้าเลยลูกค้า
สีเขียว
อย่าคิดไปใกล้นะครับผมไม่ถึง นั่นแหละนั่นแหละไปแต่นั่นแหละ
โอ้
เฮ้ยลิขสิทธิ์เปล่า
ใกล้หมดยัง
เด็กสิครับเพลง
โดนอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้เพลงไม่โอ้โหทำเอามาแต่เล็กสิเนี่ยอะไรของเขาก็ไม่รู้
โทรศัพท์ไม่ดีตีปะ
เหรอ
อุ้ยสวยว่ะฟ้าต้อง
สองพันห้าร้อยบาทลูกรีวิวส่งฟรีเลิศงานนี้เลิศหนูบอกเลย
เอา ลายการ์ตูนนะไม่รู้ว่าลายอะไรเลย
อุ้ยน่ารัก
สวยสวย
เออมีเสียหน่อยวะโอ้โหลูกค้าเขานั่งหงอยหน่อยนานแล้ว
งานเขาดีนะ
เรียกลูกค้าเลยเรียกลูกค้าเลย
สกอตเยอะนะลูกค้าผ้าใหม่ตัวนี้ป้ายกระทิงนะคะลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะลูกรีวิวได้หนึ่งคนนะคะงานกระสอบมีอีกลูกค้าสามารถมารับที่หน้าร้านก็ได้ส่งก็ได้ทั่วประเทศนะคะ
เออ
ตัดยอดส่งทุกวันนะคะ ไม่เกินบ่ายสองโมง
ไม่เกินใบสองผมก็ออกแล้วนะ
มารับที่หน้าร้านก็ได้ส่งก็ได้
เอา
ขอหนึ่งเซตค่ะ
ผมบอกเลยว่าโคตรสวยเลยสกอร์ก็เยอะด้วยอือ
สกอตเยอะมากลูกค้า
สกอตเยอะมากนึกว่าสกอตล้วน
มันเป็นรวมลายนะแต่สกอตเยอะ
เออผ้าใหม่ด้วยลูกค้า
ผ้าใหม่เอี่ยมอ่องนะคะนี่ ยางยังเป๊ะ
แควก
ยางยังเป๊ะ
อย่างไปนะเอาเสียงแปลกแปลกอะไรไม่รู้ครับ
ยางยังเป๊ะ
ยอยอยอ
มันมีเอวเชือกเอวยางเอวผูกนะคะลูกค้าบาง
มันมี
เอว
ตัวเป็น
ยาง
เชื่อเกลือจะทุกตัวเลยนะเอว
สม็อกอ่ะ
สม็อกได้อีก
เชื่อเนี่ย
เออมันสม็อก
ลูกค้า
ผมเจอผมเจอมาเกลือจะทุกตัวเลยนะเอว
แล้วก็ยืดได้อีก
ถึงยางจะเสียแต่สม็อกได้นะ
เชื่อเนี่ย อืม ชัดเจน
ได้สองแบบ
เฮ้ยสวยอ่ะ ผ้าใหม่นะ รีวิวน่าจะลูกที่ยี่สิบสามสิบแล้วสำหรับงานกระทิงเนี่ยนะแบบเปิดบ่อยมาก
ใช่
มาใหม่ก็รีวิวใหม่ ให้ดูคุณภาพแต่ละล็อตนะจ๊ะ
เอาโอ้โห
สวยสวยลูกค้า
ขายดีทั้งปีเลยลูกค้าไอตัวสกอตบนลายเนี่ยการ์ตูนก็ขายได้นะ
นี่
พวกนี้คือใส่เที่ยวใส่นอนได้หมดเลย น่ารักชิลๆใส่กับเสื้อยืดนะคะ คู่กัน เก๋ๆวินเทจเบาๆเนี่ยสกอตอย่างเงี้ยโอ้ยญี่ปุ่นใส่กงใส่เกาชอบมาก
สายกาวนะฮะใส่ใส่แล้วหมดครั้งนะฮะก็จะเอาทั้งวัน
ผู้ชายใส่ก็ได้ผู้หญิงใส่ก็ได้ เหลือแค่นี้แล้วนะ
ใช่ครับ
มีพี่กับพี่โต้งอ่ะ
ฮะ
พี่กับพี่โต้ง
อ๋อ แล้วชี้นิ้วไม้ผมทำไมเนี่ย
ใจจะขาด
เป๊ะเลยลูกค้า
ผมก็งงอยู่
ส่งฟรีเหมือนเดิมนะลูกนี้นะใครจะ
เหมือนตัวนี้ลูกเรือส่งเฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
F รีบ F นะจ๊ะ
ผ้าไหมสีส้มงานเขาสะอาดมากเออ
ลายคาวบอย
นี่สวยไหมใหม่กิ๊บ
มีใครร้านลูกรีวิวไหมเอ่ย
ไอ้ทำไมใหม่จังอ่ะนี่
ตะโกนไปที
ป้ายอยู่ใส สิ้นลม อุ้ย
โยกโยกโยกเออเออเออ
อ้าวด่าทำไม
โอเคค่ะรับลูกรีวิวจ้าได้เลยขอบคุณมากค่ะ
ดูดูนาคอน ดูนาคอนดาวอีกทีนึงไง